<laughs> Grandma have a haircut.
Can't see it properly.
Yeah, Grandma have a haircut. ไม่ได้เธอจะมาว่าพูดกับแม่บอก วันนี้
Who's it at back of me?
พี่ <laughs> น้องคะอันนั้นลองกล้องไอ้ลองกล้อง แม่ไม่ได้ตั้งใหม่เลยเมรีมันจะเป็นยังไงไม่รู้เนาะลองกล้องไอ้
So is that it?
GoPro ในบ้าน GoPro ไม่เคยใช้ในบ้านเลยอุ้ย
บุยเหม็น
มันไม่เหม็นหรอกเนาะอันนี้คือ ผักเสี้ยนฝรั่งที่ทรายดองมาเรียบร้อยที่ ทรายดองแล้ว
I'm watching NPTVI channel.
ใช้เวลาประมาณ 5-6 วันนะจ๊ะวิธีดองไปดูที่น้องจอยด้วยจ้ะทรายดูกับน้องจอย ไอช่องซูนีเครเว่นนะจ๊ะเนาะ ได้ประมาณนี้แหละที่เก็บมาเยอะๆทรายจะมาไอ เปิดวันนี้เป็นแล้วค่ะ เนาะทรายดองใส่นี้ย่าเขาไม่เคยเห็น <laughs> ทรายโชว์ให้ย่าดูแล้วว่าคืออะไรเพราะว่าย่าเขาไม่รู้จักไอ เรื่องผักป่านะจ๊ะเนาะ <laughs> ย่าไม่เห็นจอเล็กเกินไปใช้ GoPro คุณย่ารู้แล้วเนาะค่ะว่า garlic mustard Mom
Mustard.
yeah mustard
Mustard.
ภาษาเหนือทางอังกฤษเขาจะตัว U แตกต่างหน่อยนะคะ What you call Mom?
Mustard.
Garlic must
Garlic mustard.
นะ must เพิ่นบอกว่า must นะคะ mustard mustard นั่นแหละ
Yeah, mustard. Well, I don't like mustard for the start.
Yeah, I know. <laughs> กลิ่นมันฉุนนะคะถ้ามันจะมีอยู่มัสตาร์ดที่เขาเอามาทำอาหารเห็นไหมคะมุสตาร์ดย่าเขาไม่ชอบเพราะว่าเนาะนี่ย่าเขาจะได้ดูด้วย คุณย่าเขา
Yes.
ไม่รู้เรื่องอาหารป่าหรอกจ้ะ
Yeah, like that. Oh.
ต้องซีลเนาะค่ะต้องซีลไม่ให้อากาศมันเข้า ดองเหมือนผักเสี้ยนบ้านเราแล้วก็ผักไอ้ทั่วไปที่เราดองอะจ้ะดองเกลือเนาะ ไปดูจอยทำด้วยจ้ะทรายทำแบบจอยซูนีเครเว่นช่องเขาก็คือคั้นเอา น้ำไอ้เขาเรียกว่าน้ำอะไรมันน้ำหืนหืนน้ำไอ้ที่มันไม่อร่อยนะฉุนฉุนแม่น้ำฉุนฉุนมันออกเอาคั้นกับเกลือไหมจ๊ะ แล้วก็ทีนี้แล้วก็ ล้างให้สะอาดนะคั้นออกแล้วค่อยเอาเกลือใส่ทีหลังดอง
Can't smell it much.
ย่าดมย่าก้มดม แล้วก็เอาน้ำซาวข้าว ย่าว่าไอ้ฉันไม่ได้กินอะไรเลยว่าสัน
So what will you have with that then?
I have it a sauce, Mom, sauce.
Just sauce and that.
Oh, and papaya salad.
Oh. Yeah, I can smell it a bit.
หอมพี่น้องหอม
Yeah.
Don't know what of.
<laughs> หอมมากๆเลยนี่นะใส่ก็จะเอากินเอามา กิน
Oh, it's like, oh, like that.
ย่าลูกแล้วทีนี้ถ้าใส่ก็ใส่ช่องฟิตไว้มันก็คงไม่ได้ใส่ช่องฟิตหรอกมันไม่เยอะนะจ๊ะนี่มัมลูก
Do you drink that then? What do you do that then?
No, I not drink what is juice. I not eat what juice, mom. ย่าแล้วบ่เคยเห็นแล้วพอดีมันเป็นวันนี้ใส่ก็เลยเปิดย่าเขาก็มาเลยมาดูด้วยนะจ๊ะเอาผิดโอ้ it's alright.
I just said that bit.
Yeah. <laughs>
I can't take.
ย่าว่า can't taste anything เนาะลิ้นคนแก่ไหมจ๊ะลิ้นคนแก่ มันเปรี้ยวเลยเด้ใส่ไม่ชอบแบบว่าไม่ได้เปรี้ยวมาก
Well,
เปรี้ยวพอดีจ้ะ You can't taste anything.
no, I don't really taste anything.
You taste like a garlic or no? Taste like garlic.
Yeah, maybe so, yeah. You need something with it.
Yeah.
Might take some getting rid of.
<laughs>
Got it down there, yeah.
ย่าว่าต้องเคี้ยวนานๆย่าว่า
Are you having that for your tea?
Yeah, my salad กับพายาสลัดมัมส้มตำ tonight เดี๋ยวใส่จะตำสู่กินจ้ะมาเด้อพี่น้องนี่แหละ
Not spicy.
Not spicy.
No.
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 Right. Okay, I gonna eat that for my tea. มาพี่น้องหาเสร็จแล้วจ้านี่ส้มตำวันนี้พี่น้องเอ้ยส้มตำกับเอียงก็ผักเสี้ยนฝรั่งดอง พี่น้องดูเลยนี่แหละทรายก็จะดองเป็นต้นๆแบบนี้ละจ้ะเนาะอันนี้หาให้คนที่เพิ่นอยากดูด้วยจ้ะใครไม่อยากดูเปิดมาแล้วก็ดูต่อจ้ะ <laughs> ว่ามันอร่อยแค่ไหนนี่แหละเพิ่นว่าดองแล้วกินให้ดูหน่อยเด้อนี่แหละทรายจะกินให้ดูย่าเขาก็กิน อร่อยมากย่าเขาไม่รู้รสหรอกจ้ะเพราะเขาไม่เคยกินเนาะขออนุญาตใช้มือเด้อพี่น้องเด้อคุณย่าเขาไม่รู้จัก เขารู้จักแต่ <laughs> มัสตาร์ดไอ้ที่เอามันแบบทำสำเร็จที่เป็นแบบสีเหลืองๆเขาเอามาทาแซนด์วิชบางอย่างบางแซนด์วิชเขาก็ใช้มัสตาร์ดมันจะมีกลิ่นฉุนๆย่าเขาไม่ชอบอยู่แล้ว อันนี้ย่ากินไปเอ้ามันไม่ได้กลิ่นฉุนนี่แบบว่าไม่ได้กลิ่นอะไรเลยเพิ่นว่า <laughs> ฟังเสียงหย่ำเด้อพี่น้องเด้อตำส้มตำใส่ไอ้นั่น ใส่แครอทเสียงเคี้ยวกรุบกรุบกรุบพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย <laughs> อือหือ ลูกสาวอยู่ข้างหลัง <laughs> น้องไม่ได้กินข้าวอีกฝั่งนึง
Cause don't want to see me.
เขาโอ้เห็นอยู่ลูกถ้าหนูอยากมาเห็น หนูอยากมาก็มาเลย อร่อยพี่น้องเอ๋ย เสียงเคี้ยวกรุบกรุบกรุบมันจะกรอบกว่าไอ้ผักเสี้ยนบ้านเราเด้อพี่น้อง กรอบกว่าผักเสี้ยนบ้านเฮามันไม่หยาบนะจ๊ะเนาะ ออกหวานนิดหน่อย ไม่ได้แบบเป็นของแบบหวานๆมากเลยจ้ะ หมายถึงว่าหวานในรสชาติของเพื่อน เปรี้ยวนิดๆใส่ไม่ได้เอาเปรี้ยวมาก ถ้าเอาไว้อีกสักวันสองวันนี้จะคนไหนชอบเปรี้ยวมากๆเอาไว้นานกว่านี้เนาะพี่น้อง <laughs> กินเล่นเป็นอาหารเย็น พ่อลูกก็กินแซนด์วิชฮอทดอกจ้ะ ใส่ไม่กิน ปกติตอนเย็นใส่จะกินอาหารเล่นๆ ไม่เน้นข้าวนะจ๊ะ เน้นให้ดู ผักเสี้ยน อร่อยกว่าผักเสี้ยนบ้านเราเด้อ ใครถามว่ามันเป็นยังไง มันกลิ่นยังไง มันก็จะมีกลิ่นแบบ ตอนคั้นเสร็จเนี่ยมันไม่มีกลิ่นจ้ะ แต่ตอนที่เราดมๆตอนก่อนที่จะคั้นเอาน้ำแบบฉุนๆมันอ่อน กลิ่นเหมือนกระเทียมจ้ะ กลิ่นกระเทียมอ่อนๆนะพี่น้องเนาะ พอคั้นเสร็จมันก็จะเหมือนผักเสี้ยนบ้านเราแบบนั้นเลย รสชาติแต่ว่ามันกรอบมันไม่หยาบเนาะพี่น้อง คนที่เพื่อนพากิน ก็คงจะเป็นคนสมัยจังมาอยู่นานเนาะค่ะถึงจะรู้จักว่าเป็นเรียกเหมือนภาษาบ้านเราว่าผักเสี้ยน <laughs> ที่ภาษาอังกฤษเขาไม่ได้เรียกผักเสี้ยนนะจ๊ะเนาะภาษาอังกฤษเขาเรียกเหมือนที่ทรายถ่ายให้ดูแหละ garlic mustard mustard garlic คั้นแบบที่เราเก็บมาเลยแต่ตัดหัวนิดหน่อย ตัดหัวออก ตอนที่ทรายเก็บมานี่มันยังอ่อนๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยใช่ไหม <laughs> อันนี้ถ้ากินไม่หมดแล้วก็แช่ตู้เย็นได้จ้ะ อันที่เหลือนะทรายที่ใส่ให้ดูนะจ๊ะใส่ตัดใส่ถุงแล้วก็แช่ช่องแข็ง ใส่ช่องฟิตไว้กิน เวลาเราจะกินแล้วก็ออกมาค่ะไอ้ข้ามคืน ข้ามคืนให้มันละลายนะจ๊ะเราใส่ช่องแข็งเพราะว่าให้มันหยุดการเปรี้ยวนะพี่น้องเนาะใส่ช่องแข็งไว้เพราะว่าถ้าอันนี้กินก็คงจะ2ครั้ง อาจจะเป็นพรุ่งนี้ตำป่นปลากิน <laughs> ทำปลาน้ำพริกปลาแล้วก็ข้าวเหนียวน้องมารีกินหมดหรือยังลูกของลุงกินทั้งหมดลูกกินแบบนี้ต้องใช้มือนะพี่น้องเนาะ
I'm just right behind the camera if you don't know where I am.
<laughs> น้องเมลีอยู่ข้างหลังนั่นมาเซฮัลโหลได้ลูก
Okay. Hello.
น้องทำอะไรคะ
Like watching and eating. What are you doing?
อืม ก็แซ่บแต่บัดนี้พี่น้อง กินคนเดียวเด้อจ้ะ ไม่มีช้อนกลางหรอกเพราะว่ากินผู้เดียวเด้อพี่น้องเด้อ อย่าคิดมากหลาย <laughs> ถ้ากินกับคนอื่นเราก็มีอะไรที่พิเศษกว่านี้นะพี่น้อง เช็ดชู่เช็ดมือไปน้ำ <laughs> ส้มตำตำไม่เยอะแต่ว่าอร่อยพี่น้อง กินคนเดียว วันนี้ไม่มีผักสด เน้น
Sola
ผักอันนี้แหละจ้ะ เน้นผักดอง
Sea level is rising. It's already night time.
คุณย่าเขาก็ชิมไปอย่างนั้นแหละจ้ะ เขากินไม่เป็น ไม่รู้รสอะไรเพิ่นว่า ไม่มีรสชาติเลยเพิ่นว่า <laughs> ลิ้นผู้เฒ่าเนาะจ้ะเนาะลิ้นคนแก่ แต่ดีนะจ๊ะที่ย่าเนี่ย เขาเป็นคนแบบว่า อยากลองกินถ้าแบบว่าดูแล้ว หรือว่ารสชาติไอ้ที่กินไปแล้วไม่ได้ถูกปากเขาก็ไม่กินนะสินะจ๊ะ เขาชอบลองไม่เหมือนพ่อไม้พ่อไม้นี่ ไม่เอาถ้าไม่ไอ้นั่น ก็ไม่กินด้วยเลย <laughs> แล้วก็บ้านไม้เป็นบ้านหมายถึงว่าครอบครัวไม้นะคะเป็นครอบครัวที่ ไม่ค่อยชอบของหมักดองไม่ชอบเลยล่ะ พวกแตงดองพวกไอ้อะไรต่างๆของดองน่ะ แล้วก็ไอ้อหย่างก็ของดองดองอะไรบ้านอื่นเขากินนะ แต่บ้านนี้ไม่กินจ้ะไม่กินเลยเลยย่าใส่ นอกจากมันปนมากับอาหารอย่างอื่น แบบสลัดหรือว่าอะไรก็ช่างนะที่มันปนมาเออกินอยู่ แต่ว่าให้ย่าซื้อของดองมากินย่าเขาไม่ซื้อ เผ็ดจ้ะ คือแบบก็เลยทำให้ไมเคิลกินของดองไม่ชอบกินของดอง ถ้ากินนิดๆหน่อยๆก็ท้องเสียง่ายนะจ๊ะสำหรับทรายนี่แบบพี่น้องเอ้ยตรงกันข้ามจ้ะ <laughs> ไม่เคยท้องเสียพี่น้องเอ้ยแตงดองนี่ชอบกิน แตงดองที่นี่เนาะใครก็ซื้อมาไว้เป็นกระปุกกระปุกไม่มีใครกินมีแต่ทราย เวลาจะเป็นปจโดนะจ๊ะแต่กินของเปรี้ยวๆดองๆก็กินแตงดอง ของดองนี้ ถ้าแตงบ้านแม่โอลิเวียกินจ้ะแตงดองชอบเหมือนกันแม่
Ding dong, ding dong, ding dong.
อย่าแม่โอลิเวีย
Pambi.
แตงลูกเล็กๆนะจ๊ะเขาดองมันกินเอากินเอาเหมือนกัน บางคนกินไม่ชอบนี่จามฮัดเชยฮัดเชยได้แตงดองที่นี่ <laughs> มันฉุนออกจมูกนะจ๊ะ <laughs> เครื่องดองเขาคำใหญ่ตัวนี้ เข้าปากหลมบ่ <laughs>
Mm.
โอ้เดียอืมอืมนี่แหละจ้าใครที่เคยกินเนาะใครที่เคยกินผักเสี้ยนบ้านเราก็จะรู้ว่าเป็นแบบไหน แต่ว่าอันนี้อร่อยกว่าผักเสี้ยนเนาะเหมือนพูดไปก่อนแล้วนั่นแหละ <laughs> พูดให้ฟังแล้วนั่นแหละจ้ะเนาะนั่นแหละพูดไม่ถูกว่ามันเหมือนรสอะไรแต่ว่าไอ้มันคล้ายผักเสี้ยนนั่นแหละแต่มันอร่อยกว่าผักเสี้ยนมันไม่หยาบมันจะกรอบมันออกหวานนิดหน่อย เหมือนผักมีความหวานน่ะนะจ๊ะอืมอ๋อยาวไปแล้วพี่น้อง โอเค กินคนเดียวได้บาทนี้ <laughs> เนาะเอามาชิมสู่ทุกๆคนดู ให้ทุกคนกินด้วยกันนะพี่น้องคะนั่นแหละไปบ้านนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ได้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์จ้านี่แหละชีวิตต่างแดนของทรายก็ประมาณนี้แหละ
Princess. Purple.
ลองกินไป อันนี้กินได้เพราะว่าทรายรู้อยู่แล้วว่ามันกินได้เนาะแต่ว่าอันที่ทรายไม่กล้าก็คือเรื่องเห็ดนั่นแหละเพราะว่าเราบางครั้งมันจะมีคู่เหมือนอะไรอย่างนี้เนาะทรายไม่กล้าเก็บ นอกจากว่าจะเป็นเห็ด เห็ดอะไรนะที่มันแบบ เห็ดอีหยังก็เขาเอิ่น ที่แบบว่ามันเหมือนจอยเก็บมาเนี่ยจอยมั่นใจเลยก็คือกินได้เนาะ เห็ดอะไรอะไรเนาะเห็ดเพิงเออเนาะเห็ดเพิงนี่มั่นใจเลยเพราะว่าเราเห็นก็รู้ว่าเป็นเห็ดผึ้งเห็ดผึ้ง เนาะอันเห็ดอื่นไม่กล้ากิน ไม่กล้าเก็บนะ เนาะโอเคค่ะพี่น้องคะกินต่อก่อนเด้อบาทเด้อโอเคบ๊ายบาย
Brown.